ไม่แข็งแรงก็ไปดูร้านให้ลูกสาว
เหลือแล้วแล้วนี่อยู่ที่ที่ตัวเอง
จะอันนี้ซื้อเข้าอยู่ที่ตัวเอง
อืม อันนี้ฝนตกไม่รู้ว่าเหรอเนี่ย <laughs> ฮะฝนตกไม่รู้ว่าเหรอ
ก็ ก็มีมั้งจ้ะ
เหรอ
ก็ลบเอากันแน่แน่พวกกันแน่เอามายันมา
อืม
ครึ่ง ให้มันลบพ้นได้ไปวันๆ
อืมแล้วมีลูกกี่คนแล้วเนี่ย
มีสร้างคนตายไปคน
อืม
กลางตายอายุเพิ่งจะสี่สิบกว่า
เหรอ
เป็นมะเร็ง
อ๋อ
เหล้ายาไม่กินน่ะ
อืม โอ้โยมมาเล็งมันไม่เลือก
ตอนนี้มัน
<coughs>
ลำบากนี่ตอนแก่นะ ตอนนี้คนเดียวจะเย็นรับล้านก็กลับ
อืมแล้วคู่ชีวิตล่ะ
คณะผู้ชีวิตกันนั่นแหละก็ยินรับล้านก็กลับ
อ๋อ
เนาะเดินไม่ค่อยไหวแดงดงแดงอยู่ท่านนั่นแหละ
ก็อยู่อยู่สามคน
จ้ะ
อื
เอาล้านมาดูแลฉันด้วย
ม อืม
นี่เวลาเขาไปโรงเรียนก็ อยู่คนเดียว
อ่าพอดีเลย แวะเวียนเอาของมาแจกเลย ของมาให้จะได้
นี่จะเกิดเช่นนั้นมันจะแจกชาวบ้านมั้งได้
นี่ ได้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 แล้วแต่คุณโยมแล้วกัน
จ้ะ
เพราะผมก็มาแจกทานแล้วนะ
เพราะว่าที่เอาไว้ที่มันก็จะที่อย่างเงี้ยจะได้มันเปล่า
อืม ครับ ถ้าหกหกทุ่มก็ได้ โยมโยมบ้านถ้าหกทุ่มก็ได้ หกทุ่มก็พอ
โอ้ยเยอะนะลูก
ครับ เยอะกว่าไปอีกเหรอ
เดี๋ยว
เยอะกว่านี้อีกโอ้โหตายแล้ว
ปกติให้สิบถุง
เนี่ยสำหรับใครบ้านอื่นสิบทุ่มนะ
เออมางานก็ถ้าเกิดท่านเห็นว่าท่านแจ้งเข้าหลังมั้งได้ไหม
ได้ครับ ได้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 
อันนี้อารมณ์
เออ
ได้แนวพอเป็นหลัก
ทุ่มเดียวพอ ใช่ใช่แล้วก็เอามาม่าไข่มา
เป็นที่หัวเข้านะลูก
อืม
เดิน เดินก็เดินไม่ได้
อืม
นี่ถ้าไม่ได้กินยานี้เดินไม่ได้เลย
ยาอะไรอ๋อยาสมุนไพร สมุนไพร
หมดบางทีหมดก็เป็นอาทิตย์ว่าลูกมันจะมีตังค์ซื้อให้เขา
อืม เอาวางนี้โยมวางนี้ เอาวางบนครับอ่า เอามา อ่าเอา นี่ส้มโอนะ เดี๋ยวฟังนี่ส้มโอ อืมนี่ อันนี้ส้มโออยู่นี่ บอกเอาเองนะ
บางวันนะฉันก็ป้องตรงฉันเพื่อชีวิตตัวเองนะมันหวงก็
อื มเกิดยากตายเกิดเกิดยากตายง่ายอย่าไปรีบตายโยม
หา มัน มันทำอะไรเข้าไม่ได้ถ้าเป็นมันท่วงเวลาเข้า
ก็ ใช้ชีวิตให้มีค่าพอแล้วนะครับบั้นปลายชีวิตนะครับแล้วก็บั้นปลายเราเหนื่อยมาเยอะแล้ว
คนก็ต้องลูกให้
อืม เหนื่อยมาเยอะแล้วพอแล้ว ถึงเวลาพักผ่อน
ลูกก็เกิดต้องคนเขาอยู่วัด
<coughs> ครบแล้วใช่ไหม อ้าวฟักฟักทองเออมา ฟัก แตงกวามาจิ้มพริกเนาะ
ยกไม่ไหวหรอกแก้ไม่ดี
เอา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 แค่ไว้เอาน้ำไว้ลาง
ไว้ข้างล่างก็ได้
น้ำไว้ลาง
แก้ตรงนี้มันไปไม่ได้ยกก็ต้องแข้งข้างไม่ช่วย
อ่า ครบหรือยัง อ่าอันนี้นะไข่อยู่นี่หนึ่งแผงนะครับ
อ่ะ
มีข้าวเนาะ
อ่ะ
ข้าวสารนี่มาม่าอยู่นี่นะนี่ปลาป่องน้ำเทิดนะครับ
จ้ะ
อันนี้แตงนะโยมนะอันนี้แตงกวาไปจิ้มพริกได้ต้มจิ้มพริกได้นะครับอันนี้ก็แกงส้มได้แกงกับปลากระป๋องก็ได้นะครับ
วันนี้ก็วันนี้ก็กะเพราไม่ต้องให้กิน
อืม
เพราะลูกเรามันยังจนเป็นหนี้สินก็เยอะทำพักก็ล้มลุกคลุกคลานื
อ ม
ก็ได้วัดนี้มั่งได้วัดนู้นมั่ง
ก็สู้กันไปเนาะสู้จนกว่า
ถึงก็
หมดอายุ เนาะ
ท่านจะอยากให้มันหมดต้นนะที่มันทรมานมันทุเรศ
อืม บ้านบ้านปลายมันก็เป็นอย่างนี้แหละโยมเนาะมีความสุขแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เอาแกงส้มได้เนาะแกงกระเป๋าป่องได้นะครับแล้วร้อนอร่อยเนาะไปแล้วนะครับมีความสุขครับ ท้อได้แต่อย่าถอย <laughs> ไปแล้วนะ
จ้าถ้าไม่ห่วงร่านจะถอยไปเลยแล้ว
ครับ เนื้อจะไปถอยดิโยมคนเราท้อได้ทุกคนแต่อย่าถอยนะครับอ่ะไปแล้วนะ
จ้า
ครับ ไป นี่ก็สัญจรแจกไปเรื่อยครับอ่า ตอนนี้เราก็ แจก เรื่อยมานะครับ เจอเราก็แจกเรื่อยมา นี่เราก็สัญจรกลับ แล้วก็เจอเราก็แจกอีกครับ ไปครับไปต่อไปครับไม่มืดไม่เลิกครับขอจำเริญพรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขามาเก็บให้ก็ได้โยม เดี๋ยวพวกนั้นเดี๋ยวให้ให้ให้โยมเขาเก็บให้นะ